อากาศที่สวิตปีนี้ไม่เหมือนทุกปีค่ะ ฝนตกเยอะ หน้าร้อนก็ อุณหภูมิก็ยังเย็นค่ะ ตอนกลางวัน 20 องศา 22 อะไรเงี้ย ถือว่าเย็นมากค่ะ ตอนใต้ของสวิตตรงที่นักท่องเที่ยวเยอะๆนะคะ แซมาด มัทเทอร์ฮอร์นนะคะ ที่เป็นภูเขาที่เป็นสัญลักษณ์ของ สวิตนะคะ น้ำเยอะมาก น้ำหลาก น้ำท่วม แบบ นักท่องเที่ยวต้อง อพยพต้องกลับค่ะ คนที่นั่นก็ ย้ายออกเหมือนกันค่ะ ไปอยู่ที่ไม่อันตราย ถนนหนทางนี่ โดนตัดค่ะ ตัดขาด เสียหาย สิ่งปลูกสร้างอะไรก็แล้วแต่ค่ะในสวิตบ้านหรืออาคารอะไรก็แล้วแต่ กฎหมายก็คือ ต้องทำประกันค่ะทำประกันป้องกัน อัคคีภัย น้ำท่วม ดินถล่มดินไหล คือส่วนมากก็ไม่เกิดหรอกค่ะ แต่ถ้าเกิดจะเกิดจริงๆเราก็ไม่รู้ใช่ไหมก็ป้องกันไว้ก่อนแต่ เขาก็บังคับให้ทำประกันนะคะ เวลาเกิดมาก็อย่างนี้แหละค่ะ ก็ยังมีทางแก้ไข ก็ถือว่าโชคดีไปค่ะ แต่ก็เห็นออกข่าวเหมือนกัน ออกข่าวก็มีการ <coughs> รับบริจาคเหมือนกันค่ะ คนอยากช่วยเหลือก็ช่วยได้ตามอัธยาศัย มาดูสวนของเราค่ะ นี่สวนของเราเลยดอกไม้ กำลังงาม ยังไม่ออก อันนี้ก็เป็นวัชพืชนะคะ ที่จริงก็เป็นดอกไม้คลุมดินนะคะ เหมือนหญ้านั่นแหละ ตอนนี้เขากำลังออกดอกเหลืองค่ะ ปกติเขาก็เขียว เนี่ยกำลังออกดอกเหลืองสวย ถ้าเกิดว่า เต็มพื้นที่คงน่าจะสวยมากกว่านี้ แต่มันก็จะทำให้พืชต้นอื่นไม่โตแย่งอาหารประมาณนี้แหละค่ะ เอาแค่นี้ก็พอ ค่ะ เป็นแบรี่ ราสเบอรี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ อยากนำเสนอเลยค่ะ มะระค่ะ มะระหนึ่งต้น หนึ่งต้นล้วนๆเลยค่ะ ได้มาจากห้างฝรั่ง เป็นมะระที่เป็น อะไรนะอะไรนะคะ ฝักคล้ายๆแตงกวา เหมือนแตงกวาค่ะ ลูกใหญ่ๆ เนี่ยกำลังสวยเลย มือไม้กำลังขยาย ก็หากิ่งไม้ที่เราตัด ตกแต่งที่เป็นพุ่มนะคะ มาปักให้เขา เห็นไหมกิ่งไม้เราก็ใช้ประโยชน์มาปักตรงนี้ก็เป็นแตงค่ะ เป็นแตง2ต้น3ต้น4ต้นค่ะ ข้างๆก็เป็นลาเวนเดอร์ ปลูกกินปลูก ชื่นชมด้วย ลาเวนเดอร์ก็ปลูก ล่อแมลงล่อผึ้งค่ะผึ้งกระหึ่มกระหึ่มเลย เสียงหึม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  ตรงนี้ก็ ปลูกพริกค่ะลองปีแรกที่ลองคลุมพลาสติกดำดูค่ะ แล้วก็นี่เลยนี่ก็แตงกวาค่ะเป็นแตงกวาที่เป็น ใหญ่เท่ากับ นิ้วโป้งเราเนี่ยค่ะหรือใหญ่กว่านิดนึงประมาณนี้แหละเขาเรียกว่าแตงกวาอะไรนะแตงกวาค็อกเทลค่ะ นี่ก็ซื้อมาลองเห็นไหมล่ะลูกมันนะคะนี่ไง ลูกเล็กๆนี่ค่ะ ปลูกทดลองปีแรกค่ะ ปลูกแค่ต้นเดียวพอ เห็นไหมคะคล้ายๆมะระเลยค่ะเขาก็อยากจะ มีไม้มือเนี่ยออกเยอะแยะเลยแล้วก็หา ที่เกาะให้เขากิ่งไม้ที่เราตัดไม่เอาไปทิ้งค่ะเราก็ใช้ประโยชน์อย่างนี้เลยก็มีข้าวโพดต้น2ต้นแล้วก็พริก แล้วก็มะเขือค่ะอย่างละต้น2ต้น ส่วนฝั่งนี้เราก็ปลูกลาเวนเดอร์เพิ่มค่ะลาเวนเดอร์อีกชนิดหนึ่งค่ะ เห็นไหมใบสีเทาๆใบสีเทาๆปลูกเพิ่มค่ะ ปลูกล่อแมลงปลูกล่อผึ้งเพราะว่าผึ้งลดจำนวน ลงเยอะมากค่ะก็มีคนรณรงค์กันเยอะนะคะช่วยกันปลูกดอกไม้ช่วยกันอนุรักษ์ให้ผึ้ง ได้อยู่ได้อาศัยอย่าใช้เคมีอะไรเงี้ย ถ้าผึ้งน้อยเราก็มีปัญหานะคะผักผลไม้เราก็น้อยตามไปด้วยเพราะไม่มีสิ่งผสมเกสร ผักผลไม้ให้เราเนี่ยก็เป็นลาเวนเดอร์ดอกกุหลาบอยู่ใกล้ๆกันค่ะเห็นไหมคะผึ้งชอบค่ะ เราก็เห็นแล้วเราก็ชอบเราก็มีความสุขค่ะเห็นดอกไม้หอมๆดอกไม้สวยๆหอมๆแล้วก็มามีผึ้งมาดมมาตอมบางทีนั่งดูนี่ก็เพลินเลยนะคะ เพลินเลยค่ะมีความสุขไปกับเขาด้วยเหมือนเรานี่เป็นผึ้งไปเลย ส่วนแปลงเล็กๆนี่ก็คือถั่วลิสงค่ะ ลองปลูกครั้งแรกลองดู หยอดเมล็ดละ2หลุมค่ะ ตอนหยอดใหม่ๆ เราก็ ไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นไหมเราก็เลยใช้ไม้นะคะไปปักเป็นสัญลักษณ์เพื่อว่าเวลาเรารดน้ำรดอะไรเราจะได้รู้ว่าตรงนี้หยอดเมล็ดนะบางทีเราลืมใช่ไหม เนี่ยเขาขึ้นให้แล้วค่ะขึ้นสวยงามเลย แต่ก็มีหญ้าอยู่ข้างๆค่ะหญ้าต้นเล็กๆเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวถอนออกค่ะ เห็นไหมที่ปักไม้ไว้นะก็คือ สัญลักษณ์ตรงที่เราปลูกถั่วลิสงค่ะ ข้างๆกันนี้ก็เป็นแตงโมค่ะแตงโมแดงแล้วก็แตงโมเหลือง ปลูกในกระสอบ ผลิตผลของเราในสวนวันนี้เราเอามาทำนี่เลย ยอดฟักทองค่ะ นี่สุกินี่ ยอดฟักทองสุกินี่เห็นไหมคะ ไม่ได้ไปสวน2-3วันสุกินี่นี่เต็มจะกินไม่ทันเลย ตอนนี้เมนูอะไรเราก็พยายามนึกถึงสุกินี่จะทำอะไรสมมติผัดกะเพราใส่สุกินี่ได้ไหม ต้มยำกุ้งใช้สุกินี่เป็นผักได้ไหมอะไรเงี้ย คือเราดัดแปลงค่ะ อันนี้ก็เป็นสุกินี่เหมือนกัน อันนี้ โอเคก๋วยเตี๋ยวเรือ สำเร็จรูปมาค่ะ ใส่ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เส้นใช่ไหมเส้นนุ่มๆ แล้วเราก็เอาดอกซุกินี่แล้วก็ ฝัก เล็กๆของซุกินี่ที่มีดอกติดด้วยค่ะ เอามาใส่เราจะ ใช้แทนผักบุ้งค่ะ ลวกต้มต้มนะคะ ไม่นานเท่าไหร่แต่ว่าพอใช้ได้เราก็เอามาคลุกเคล้ากับนี่เลยก๋วยเตี๋ยวเรือของเราค่ะ หยอดกระเทียม กระเทียมหอมหอมหอมนะกระเทียมเจียวหอมหอม ยอดฟักทองค่ะ ครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วที่ไปเด็ด ไม่รู้ว่าเด็ดเยอะบ่อยๆ เด็ดแบบนี้จะได้กินลูกหรือเปล่า แล้วก็ มาต้มค่ะ ต้มไม่นาน ลวกใช้คำว่าลวกดีกว่าไหม คล้ายๆต้มนะคะ ก็ไม่นานค่ะกะว่าเขาสุกแล้วเราก็ เอามากินกับน้ำพริกค่ะ ส่วนตัวนี้สุกินี่เราก็สุกแล้วเราก็เอาเทน้ำออกค่ะ ให้เหลือนิดนึงแล้วเราก็ตอกไข่ใส่สักฟองค่ะ พอมีโปรตีน นิดหน่อยแล้วก็มาผสมกับเส้น ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ อร่อยนะคะ กรุบกรุบกรุบเลยค่ะ อร่อยมากเลยไอ้ สุกินี่เล็กๆเนี่ยกินนังกินกรุบกรุบกรุบ ฟักทองเราก็ต้มเสร็จแล้วค่ะนะคะ อาจจะ ลืมต้มนานไปหน่อย นี่เป็นอาหารเย็นค่ะ เวลาหิว กินกับน้ำพริกตอนเย็นค่ะ ไม่กินข้าว ลดน้ำหนักค่ะ